ผมสวัสดีแทนป้าเพ็ญครับ <laughs> เยี่ยมเลย เยี่ยมเลยนะคะ น้องภูมาก เก่งมากเลย <laughs> แล้วก็ป้าเพ็ญตากผ้าอยู่ค่ะ <laughs> จริงๆ โอ้ยขอบคุณน้องภูมากเลยนะคะ อ่า คุณนะ อ่านไม่ออกเหมือนกันนะ อ่าน อ่านชื่อของน้องภูไม่ออกนะ แต่สวัสดีครับนะคะ เย้ สำเร็จแล้ว <laughs> สำเร็จแล้วนะคะ ก็ขอบคุณทนทาน พรุ่งนี้โรงเรียนปิดดีใจมาก ก็มาให้กำลังใจป้าเพ็ญเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ถ้าสะดวกนะคะ ถ้าไม่สะดวกก็ไม่เป็นไร แต่ แต่น้องภูสะดวกอยู่แล้วนะคะ น้องภูก็ไม่รู้แหละ เห็นน้องภูแทบทุกคลิปเลย <laughs> ทุกไลฟ์ของป้าเพ็ญนะ น้องภูก็ต้องให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆ อ่า น้องวีโว วีโวครับ อ่า วีโวค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวน้องวีโวอยู่ตรงไหนจะไม่เห็นเลย อ้าว วีโวค่ะมาแล้วนะคะ อ่า อันนี้เขาเรียกอะไรนะ พลังบวกนะคะ ส่วนน้องภูก็พลังบวกเหมือนกันนะ ก็มี ก็มีนะ มี มีท่านหนึ่งบอกว่า ผมไม่ต้องไปค้นหาผมนะครับ เพราะว่าผมเป็นพลังบวกครับ ก็ว่าอย่างเงี้ย อ๋อ ทุกท่านที่ให้กำลังใจคือพลังบวกนะ ขอรวมยอดไปเลยนะคะ รวบไปเลยนะคะ พลังบวกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณ อ่า พี่ทนทานนะคะ ขอบคุณนะคะ สติกเกอร์รัวๆนะคะ ไม่เป็นไรครับนะคะ ขอบคุณค่ะ จากน้องภูนะ กับพี่ทนทานนะ ก็เจ็ดท่านนะคะ ขอบคุณนะคะ พลังมหัศจรรย์ พลังแอบดูนะคะ ก็ไม่ยอมทักนะคะ ก็พลังบวกทุกท่านนะ แรงใจทุกท่านนะคะ ก็คือความสำเร็จของคนที่ทำ YouTube อันนี้เรื่องจริงนะคะ ถ้า ถ้าไม่มีท่านก็ไม่มีการ ก็
Walking water
เพื่อนๆก็จะไม่สำเร็จนะคะโอ้
take one two
ดนตรีมาแล้ว
three
แต่ แต่ยังวางสายไม่ได้นะคะ ก็วันนี้ขอคุณลุงพักหนึ่งวันจะไม่ลงน้ำแล้ว <laughs> ก็บอกว่าเดี๋ยวเพื่อนมาจะเหนื่อยนะคะ ก็เลยขออนุญาตคุณลุงว่าวันนี้ก็จะ จะพูดไปให้มันถึงเกือบเกือบ อ่ะ เกือบเกือบชั่วโมงนะ แล้วค่อย
Hon tänker henne
standby นะคะ เพราะต้องไปรับเพื่อน
så plastic.
ส่งเพื่อนไปที่โรงแรมเดี๋ยว แต่ภาษาไทยก็สามารถคุยในโทรศัพท์ได้นะคะ ก็สวัสดีทุกคนได้นะคะ แต่ถ้าตรงไหนมี Wi-Fi นะ ถ้าตรงไหนไม่มีก็คงคุยไม่ได้ <laughs> ต้องขออภัยนะคะ อันนี้ก็อยากไลฟ์สองรอบเหมือนกัน แต่ แต่ไม่รู้ว่าจะไลฟ์ได้ไหม เกิดเพื่อนมาปุ๊บเรามาขึ้นไลฟ์อีก เดี๋ยวคุณลุงก็ว่า อ้าวเพื่อนคุณอะไรเงี้ย เขาก็จะพูดตักก่อนอันนี้ ก็ถ้ามาอย่างนั้นก็สงสัยจะยาวเลยนะคะ เครื่องนี้นะ น่าจะยาวเลยนะคะ ได้นิดได้หน่อยป้าเพ็ญก็เอาแล้วนะคะ น้องภูกับเพื่อนๆทุกคนนะคะ พี่ทนทานนะคะ ได้ห้าชั่วโมงหกชั่วโมงก็เอาแล้วในนี้นะคะ ก็ อ่า จะไปถึงฝั่งหรือเปล่านี่คอยดูนะคะ ระยะเวลาหนึ่งปีนะคะ ที่ทำนะ จริงๆ ขอบคุณทุกท่านนะคะ อย่างน้อยก็ให้กำลังใจเป็นสาวไทยนะคะ เจ็ดท่านนะคะ ขอบคุณมาก คุณยายเป็ดมาแล้ว คุณยายเป็ด <laughs> คุณยายเป็ดนะ โอ้ย อ่า เห็นน้องมาลีไป เห็นน้องเห็นน้องมาลีไปขึ้น StreamYard ด้วยถามน้องมาลีว่าใครช่องใครช่องใครช่องคุณยายเป็ด <laughs> แล้วก็โอ้ยเราก็อยากขึ้นด้วยนะแต่เราไม่มีกำลังแบบนั่งเฝ้าน่ะนั่งเฝ้าไม่ได้เลยจริงๆก็ต้องไปนู่นตอนไปนี่กลางวันนะคะต้องไปธุระตลอดเลยนะจะว่างช่วงตอนเย็นอย่างนี้แหละว่างประมาณบ่ายห้าห้าโมงเย็นหรือสี่โมงครึ่งเนี่ยจะถ้าอยู่คุณลุงคุณลุงมานะก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะแล้วก็ตอนกลางคืนอีกนิดหนึ่งนะคะนิดหนึ่งแล้วก็นอนเลยง่วงนอนจริงๆนะอันนี้ใครๆก็บอกมีมีน้องมาที่ไรนะเจ้าของบ้านไม่อยู่อันนี้มีหลายท่านพูด <laughs> ก็เลยบอกเพื่อนว่า standby นะอะไรเงี้ยเพราะว่าเราทำทุกอย่างแล้วนะอะไรเงี้ยได้นี่เองอะไรสงสัยจะไม่รอด <laughs> ก็เลยต้องทดลองดูก่อนถ้ารอดก็โอเคนะคะยายมาแล้วจ้าโอเคยายเป็ดนะคะมาส่งกำลังใจให้นะคะคุณยายเป็ดสวัสดีครับพี่ตันทานค่ะไปขึ้นด้วยกันนะคะอยากขึ้นเหมือนกันแต่ไม่มีเครื่องจะเฝ้าของตัวเองแล้วกลัวมันไม่ไปทักตรงนั้น <laughs> อ่าถ้ามีโอกาสจะไปนะคะก็เดี๋ยวเดี๋ยวว่างๆถ้าไปเจอมาลีเดี๋ยวบอกมาลีมาลีอ่าบอกให้คุณยายเป็ดส่งบันไดให้หน่อยนะ <laughs> จะลองขึ้นดูเดี๋ยวจะลืมวิธีขึ้นนะคะเดี๋ยวจะลองสักครั้งนะคะเผื่อได้สักชั่วโมงสองชั่วโมงมาเพิ่มช่วงที่เราไม่ได้อยู่น่ะคือเป็นเสาร์ไทยกลางวันจะไม่ว่างเลยเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองจะลองขึ้นดูนะคะจะลองขึ้นกับคุณยายเป็ดนะคะขออนุญาตก่อนแล้วนะเนี่ยขอบคุณนะคะคุณยายเป็ดถ้ามีโอกาสนะคะถ้ามันได้สองสามชั่วโมงสักครั้งหนึ่งก็ดีนะคะดีกว่ามันไม่ได้เลยนะคะอันนี้สวัสดีจ้าพี่น้องทุกท่านนะคะสวัสดีครับคุณยายเป็ดจากน้องภูนะคะอันนี้เลิฟสี่ขอบคุณค่ะสวัสดีจ้าคุณต้นทานค่ะอันนี้ขอบคุณมากนะคะ